บอกกันตรงนี้ก่อนนะครับ วิธีที่คิดกำไรหนังเนี่ยผมเรียกว่ามีอยู่ 2 แบบแล้วกัน แบบที่1เนี่ยผมเรียกว่าแบบธรรมดาครับ แบบธรรมดาเนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากครับ วัดกันที่ทุนสร้างที่ค่ายหนังออกมาอย่างเดียวเลย แล้วก็เอาตัวเลขกำไรก็คือตัวเลขจาก Box Office มาหาร 2 เพราะว่าหนังทุกเรื่องต้องแบ่งโรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งนะครับ เอาเลขตลาดโลกมาหาร 2 แล้วก็มาหักลบดูว่าจะได้กำไรหรือเปล่า เช่น The Little Mermaid นะครับ ทุนสร้าง 250 ล้าน ต้องทำเงินให้ได้กำไรก็คือ 500 ล้าน เพื่อจะแบ่งกับโรง 50% นะครับ แล้วก็จะได้ตัวเลขกลับมา 250 ล้าน เท่ากับทุนสร้างพอดี ผมเรียกวิธีคิดแบบนี้ว่าวิธีแบบธรรมดา ซึ่งก็เป็นอาจจะเป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่เขามองเขาคิดเขาวิเคราะห์กัน โอเค ประมาณนี้นี่คือแบบธรรมดา ซึ่งเราจะไม่ใช้แบบนี้อีกแล้วใน channel ของเรา เราจะไม่คิดวิธีนี้อีกแล้ว โอเคไหมแบบที่เราจะคิดผมเรียกว่าแบบพิเศษเพิ่มไข่ดาวครับ คือเราจะไม่ได้คิดแค่ทุนสร้างแหละ เราต้องบวกค่าใช้จ่ายอื่นเข้าไปด้วย เช่น ค่าโฆษณา ค่าเดินทางระหว่างโปรโมท ค่าปันผลให้กับนักแสดงและทีมงาน ค่าการผลให้กับผู้รับเหมาในส่วนต่างๆ เราจะบวกตัวเลขตรงนี้เข้าไปด้วย ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้สำหรับหนังฟอร์มยักษ์อาจสูงถึง 200 ถึง 300 ล้าน เช่น ทอ 4 ทุนสร้างอยู่ที่ 250 ล้าน จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ บวกเข้าไปอีก 297 ล้าน ทำให้หนังเรื่องนี้มีทุนสร้างสุทธิ ผมใช้ว่าทุนสร้างสุทธิอยู่ที่ 547 ล้านนะครับ แปลว่าหนังเรื่องนี้จะเท่าทุนต้องทำเงินก็คือ 547 คูณ 2 เท่ากับ 1,094 ล้านเหรียญสหรัฐ ถึงจะเท่าทุนหลังจากที่แบ่งค่าตั๋วกับโรง 50% มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นั่นก็หมายความว่านะครับหนังทุนใหญ่ทั้งหลายเนี่ยอาจจะต้องทำเงินถึง 1,000 ล้าน เพื่อจะได้เท่าทุน อ่ะนี่คือวิธีคิดของผมนะครับ ถามว่าเฮ้ยแล้วพี่จะรู้ตัวเลขแบบนี้ได้ยังไง ถ้าเป็นหนังฟอร์มยักษ์ผมสามารถรู้ได้โดยการที่ผมจะเทียบกับหนังในแนวเดียวกันที่ค่ายนั้นผลิต เช่นหนังมาเวลผมก็จะไปเทียบว่าหนังมาเวลที่ทุนสร้างประมาณนี้เคยมีค่าใช้จ่ายพวกนี้ประมาณเท่าไหร่ หนัง DC เหมือนกันวิธีคิดเดียวกัน หนังแอนิเมชัน Universal Minion แต่ Super Mario Brothers ผมจะรู้ได้ไง ผมก็ไปดูจาก Minion The Rise of Gru เราก็จะพอรู้ตัวเลขคร่าวๆ แล้วเราก็จะสามารถที่จะเอาตัวเลขเหล่านั้นเนี่ยไปคำนวณได้ว่า หนังจะกำไรแท้จริงเมื่อไหร่ เพิ่มไข่ดาวเนี่ย ผมจะสามารถใช้ได้เฉพาะกับหนังทุนใหญ่เท่านั้น หนังที่เราแบบเห็นหน้าเห็นตาถูกผลิตมาอย่างต่อเนื่อง ผมจะรู้ แต่ถ้าเป็นหนังอินดี้หนังเล็ก ๆ หรือว่าเป็นหนังทุนกลางหรือทุนต่ำเนี่ยตัวเลขเนี้ยผมก็จะไม่สามารถทำได้ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันค่อนข้างจะดีดมากๆ เช่นเมแกนเนี่ยทุนสร้างเริ่มต้นประมาณ 12 ล้านใช่ไหมแต่คุณเชื่อไหมครับว่าค่าใช้จ่ายเฉลี่ยของเขาอะประมาณแบบ 145 ล้านเลยเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะคิดแบบนั้นเป๊ะๆไม่ได้ว่าทุนสร้างมันต้องประมาณ300เพราะแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะมีความที่หนีกันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้จะพูดได้แต่ฟอร์มยักษ์ แล้วถ้าใครสงสัยว่าเฮ้ยทำไมโอ้โหงั้นแบบนี้ทุนสร้างหนังทุกเรื่องก็ต้องเป็นพันล้านเลยสิต้องหนังทุกเรื่องต้องได้พันล้านแล้วหนังได้พันล้านต่อปีเนี่ยบางปีไม่มีเลยบางปีมีเรื่องเดียวอย่างนี้หนังทุกเรื่องก็เจ๊งสิ คือถ้ามองในเฉพาะใน box office ก็ใช่ครับแต่หนังพวกนี้เนี่ยมันจะได้เขาเรียกว่าค่าสตรีมมิ่งค่า VOD ค่าออกแผ่นอีกประมาณ 200-300 ล้านเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยก็จะมาบวกที่หลังแล้วก็ทำให้หนังสามารถมีกำไรได้ในที่สุดนะครับแต่ว่าเราจะดูกันแต่เฉพาะ Box Office เท่านั้นก็จะเป็นวิธีคิดวิธีมุมมองอีกแบบนึงเพราะว่าไอ้ตัวเลข 200-300 ล้านเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวเลขที่แน่นอนบางเรื่องขึ้นบางเรื่องลงอย่างไอ้ Lightyear ทุนสร้าง200กว่าล้านเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าได้จากสตรีมมิ่งมา150เงี้ยมันก็คาดเดายากเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะคุยกันแบบ พิเศษไข่ดาวแบบนี้นะสำหรับใครที่ติดตามรายการตีลังกาดูหนังอันนี้ผมก็จะเป็นคลิปที่มาอธิบายวิธีคิดของเราในการที่จะดูว่าหนังเรื่องไหนจะได้กำไรหรือไม่ได้กำไรจากนี้เป็นต้นไปเราจะคิดวิธีนี้ทั้งหมดนะครับก็บอกกันไว้ก่อน แล้วถ้าใครมีข้อสงสัยในคอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าในช่องแชทตอนนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมซึ่งวิธีคิดว่าเอ้ยงงนิดนึงมันเป็นยังไงต้องตัวเลขมาจากไหนอ่ะเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนะครับใครมีข้อสงสัยสามารถเขียนเข้ามาได้เลยนะครับ